สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาพ้อกับ LOTUS ไลฟ์สไตล์แล้วจ้ามาพ้อกับแม่ทิพย์อีกแล้ว เลาะสวนคือเก่าจ้ะ มื้อนี้มาแบบว่า เอาปุ๋ยลงเขาแน่จ้ะแต่ว่าหังบ่ได้ลงหมดแม่จ้ะลงเป็นบางอย่าง แม่ทิพย์ลงใน greenhouse ใน greenhouse แม่ทิพย์ลงหมดเลยจ้ะเพื่อนๆแต่ว่าข้างนอกนี่แม่ทิพย์ลงแค่ ต้นแก่นตะวันจ้ะเพื่อนๆ บัดทีนี้แม่ทิพย์สิมาเก็บ มาหามึงแบบว่าไอ้ มันฝรั่งแม่จ้ะ สิเอาไป เฮ็ดกับข้าวมื้อแลงสิมาเก็บเอานิดๆหน่อยๆนะจ้ะเพื่อนๆไปมึงนำกันจ้ะ ต้นไอ้ ถั่วลันเตาแม่ทิพย์ ว่าแม่ทิพย์ย้ายมาไว้ข้างบนแล้วเนาะจ้ะเนาะก็ยังมีแนวมา กัดของแม่ทิพย์อยู่จ้ะเพื่อนๆหนูคือเก่าล่ะจ้ะนี่เด้อจ้ะเพื่อนๆมึงเขากัดเดี๋ยวแม่ทิพย์ให้มึงจ้ะ แม่ทิพย์บ่ได้ใช้ กล้องแม่จ้ะเพื่อนๆกล้องแม่ทิพย์ลืมไว้อยู่เทเลอร์อยู่หม้องไปหาปลาพุ่นจ้ะเพื่อนๆ บัดนี้ก็มาใช้โทรศัพท์ถ่ายรูปเอาบ่คือใช้กล้องจ้ะ เพราะว่าถ้าใช้ กล้องอะ แม่ทิพย์มันจะง่ายกว่า มันมีขานะ ตัวนี้มันก็มีขาอยู่ดอกจ้ะแต่ว่าหังบ่ค่อยได้ใช้มึงแน่จ้ะเขากัดออกจั่งซี้แหม เขากัดขาดเลยเด้อจ้ะมึงแน่กัดขาดจั่งซี้เลย เนี่ย หนูจ้ะ โอ้นี่กัดอีกอันหนึ่งแล้ว นี่กัดอีกอันหนึ่งจ้ะ เพราะว่าแม่ทิพย์นั่น ไอ้ แต่กี้ปีกายแม่ทิพย์ปลูกอยู่ข้างล่างเนาะจ้ะเนาะแม่ทิพย์ก็ว่า โดนมันกัดโดนหนูกัดนี่แหละจ้ะแม่ทิพย์ก็เลยย้ายเขามาไว้ข้างบน ก็ว่ามันสิหมดปัญหาแม่จ้ะ ว่ามันสิหมดปัญหาหนูกัด บ่หมดจ้ะเพื่อนๆก็ยังมีขึ้นยังขึ้นมากัดอีกคือเก่าแม่จ้ะเพื่อนๆบัดนี้แม่ทิพย์สิมา มึงไอ้หัวมันตัวใดหัวใหญ่แม่ทิพย์สิเอาจักหัวสองหัวไปเฮ็ดกับข้าวให้แฟนจ้ะ หัวนี่ก็บ่ใหญ่ปานใดเอาไว้ก่อนเดี๋ยวหาไปเรื่อยๆก่อนจ้ะเพื่อนๆเพราะว่า สิเลือกเอาหัวใหญ่เขาแม่จ้ะ สิไปเฮ็ดกับข้าวมื้อแลง ก็สิคุ้ยหาเอาเด้จ้ะเพื่อนๆ เนี่ย หัวมัน ถ้าหัวน้อยก็เอาเขาไว้ก่อน นี่จ้ะเขามีแล้วจ้ะเพื่อนๆก็สิหาไปเรื่อยๆ ถั่วลันเตาแม่ทิพย์ก็ ใหญ่แล้วจ้ะเพื่อนๆใหญ่แล้วเป็นดอกหลายแล้วจ้ะนี่ เป็นดอกหลายแล้ว เก็บกินได้แล้วล่ะจ้ะเพื่อนๆเก็บกินได้แล้ว เนี่ยพู้นน่ะ หนูมันมากัดแหมจ้ะเพื่อนๆแม่ทิพย์ก็เลยเฮ็ดจั่งซี้จ้ะ ป้องกันมึงว่ามันสิอยู่หรือเปล่า นี่จ้ะเพื่อนๆแม่ทิพย์ป้องกันนี่เห็นบ่จ้ะ เนี่ยเขามากัดลงเขากัดขาดเลยเด้อจ้ะเพื่อนๆเนี่ย ก็แม่ทิพย์สิแบบว่าแม่ทิพย์สิ อันนี้จ้ะเพื่อนๆเสียดายแหมมึงเขากัดขาดจั่งซี้ บัดนี้เราปลูกเราก็เสียดายเนาะจ้ะเนาะไอ้เขามากินนั่นเขากินแบบว่ากินให้ หลงให้เหลือไว้ก็บ่เป็นหยังดอกจ้ะเขากัดขาดจั่งซี้มันสิไปต่อได้จั่งใดนะจ้ะเพื่อนๆถั่วลันเตา แม่ทิพย์ก็เลยเอา แก้วน้ำจ้ะเพื่อนๆเห็นบ่ แม่ทิพย์เอาแก้วน้ำมาใส่เพราะว่า ลองป้องกันมึงว่าซั่นว่ามันจะอยู่บ่นะ เนี่ย เอาแก้วน้ำมาคลุมไว้ครอบเหง้าเขาไว้จ้ะเพื่อนๆ เพราะว่าเขากัดแต่เหง้าแหมจ้ะเขากัดแต่เหง้าเลย ถ้า อุ้ยมีเพลี้ยเห็นเพลี้ย นี่จ้ะเพื่อนๆ เพลี้ยปีนี้นี่เพิ่งเห็นจ้ะเพื่อนๆเพิ่งเห็นเพลี้ย บ่ฮู้ว่าจะ เห็นให้แม่ทิพย์หรือเปล่านี่แม่นเด้อจ้ะเพลี้ยนี่ แม่ทิพย์เพิ่งจะเห็นเพลี้ยนี่เลยจ้ะเดี๋ยวไปหาแนวมาฉีด ปกติแม่ทิพย์จะเห็นน่ะปีนี้น่ะแม่ทิพย์จะเห็นหนอนหลายกว่าเพลี้ยแม่จ้ะ แต่ว่าบ่อยากถามหานะจ้ะเพื่อนๆแต่ว่าหั้งมันเป็นจั่งซั้นอีหลีจ้ะ เพราะว่าปกติซุปีน่ะสิเป็น เพลี้ยหลายกว่าแม่จ้ะเพื่อนๆแต่ว่าปีนี้รู้สึกว่า สิเห็นหนอนหลายกว่าเพลี้ย ในกรีนเฮาส์นั่นคือกันจ้ะเพื่อนๆคือกัน เดี๋ยวจักหน่อยเดี๋ยวให้แม่ทิพย์อันนี้แล้วกันแม่ทิพย์สิ ไปหาแนวมาฉีดจ้ะ มันมีแนวฉีดอยู่เพราะว่าแม่ทิพย์ฉีดซุมื้อนะพักนี้ฉีดหนอนซุมื้อนะ ก็เลย มันก็เลยมีอยู่แล้วนะ แต่ว่าตอนนี้หา มันต่อกันจ้ะ หามันต่อก่อนเนาะ สิไปเฮ็ดกับข้าว คุ้ยหามันต่อกันจ้ะ นี่หัวเขานะจ้ะเพื่อนๆเห็นบ่หัวเขาเนี่ย หัวก็บ่ทันได้ใหญ่ปานใดจ้ะเพื่อนๆบ่ทันได้ใหญ่ปานใด ก็ ประมาณนี้ โอ้หัวบ่ทันได้ใหญ่ปานใดแหม แม่ทิพย์อยากได้หัวใหญ่แน่นะ เนี่ยหัวบ่ทันได้ใหญ่ปานใดเด้จ้ะเพื่อนๆเห็นบ่จ้ะ หัวอยู่ประมาณนั้น หัวมัน แต่ว่าก็กินเว้าถึงว่ากินได้บ่กินได้แหละจ้ะ เก็บกินได้แล้วแต่ว่าหั้ง แม่ทิพย์ว่าสิเอาไปเฮ็ดเฟรนช์ฟรายนะ ให้คุณสา ก็ คือบ่มีหัวใหญ่ล่ะเดี๋ยวหามึงต่อกันจ้ะ ถ้าบ่มีก็สิได้เอา มันปกคลุมด้วยนี่แหละจ้ะเพื่อนๆ มันก็เลยเฮ็ดให้อันนี้ มีแต่หัว มีแต่หัวประมาณเดียวกันเลยจ้ะเพื่อนๆ เอาไปทางพุ้นก่อน เอาไปทางพุ้นก่อน คุ้ยหาหัวมัน <laughs> คุ้ยหาม้วน แต่ว่าม้วนอันคุ้ยขึ้นนั่นสิได้ถมไว้นะจ๊ะ นี่จั่งซี้มึงแหน่จ้ะ โดนกัด โดนกัดเหี่ยวตายไป มึงตัวนี้ หัวใหญ่บ่ นี่ก็หัวพอๆ ปานกันจ้ะเพื่อนๆ เห็นบ่จ้ะ หัวบ่ทันได้ใหญ่ปานใด เขาบ่ทันได้ใหญ่เต็มที่ว่าซั่นเถาะ เนี่ย เขามีหัวแล้ว แต่ว่าเขาบ่ทันได้ใหญ่เต็มที่จ้ะ แต่ว่าเฮ็ดเฟรนช์ฟรายก็สิอันน้อยอยู่ ยังน้อยอยู่นะ คุ้ยหาไปเรื่อยๆ คุ้ยหาก่อนจ้ะ ยังไม่เห็นเลย เขายังไม่โตเต็มที่ ตัวนี้มันเป็นหัวเก่าเขาจ้ะ นี่หัวเก่าแต่ปีกาย แม่ทิพย์เอามาเฮ็ดเป็นหัวพันธุ์เขาเนาะ เห็นบ่ นี่จ้ะ นี่หัวเก่าเขา ถมไว้ สงสัยจะได้เอาตัวนั้นล่ะจ้ะเพื่อนๆ บ่มีหัวใหญ่ดอก มึงแล้ว บ่มีหัวใหญ่ เพราะว่าเขากำลังอันนี้ สงสัยสิได้เอาหัวม้วนนี่ล่ะจ้ะเพื่อนๆ เฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายหัวน้อย เพราะว่าอัน จั่งซี้จ้ะ กับได้อยู่จ้ะเพื่อนๆ ได้อยู่ เอาจักเล็กจักหน่อย นี่ สดๆ ใหม่ๆ เลยจ้ะเพื่อนๆ สดๆ ใหม่ๆ เลย ตัวนี้ยังน้อยเกินไป หาใหม่ ประมาณนี้จ้ะ นี่ ก็ประมาณนี้ หัวมัน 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 บ่ทันได้ใหญ่ บ่ทันได้ใหญ่เต็มที่ แต่ว่าก็กินได้แล้วนะ ว่าใหญ่เต็มที่บ่ บ่ แต่ว่ากินได้แล้ว หัวหนึ่งจ้ะ หัวมัน น่าจะพอแล้วนะ หันมาทางนี้จ้ะเพื่อนๆ นี่เหง้าเขากำลังแตกขึ้นจ้ะ กำลังแตกแบบ เหง้าเขาอะจ้ะ กำลังแตกพุยุพุยุขึ้น นี่หัวบ่ทันได้ใหญ่ ตัวใดบ่ทันใหญ่ก็ถมไว้คือเก่าแหมจ้ะเพื่อนๆ เอาหัวที่ใหญ่ก่อน โอ้ย ตัวนี้พอหลุดจ้อย ถมไว้ เนี่ยจ้ะเพื่อนๆ เอาส่ำนี้ เอาไปเฮ็ดเฟรนช์ฟรายกินมื้อแลงซื่อๆ นะ บ่เอาหลาย กะหัวยังบ่ทันได้ใหญ่ปานใดจ้ะเพื่อนๆ ยังบ่ทันได้ใหญ่ปานใดนะ แต่ว่าแม่ทิพย์ก็เอาไปหน่อยนึง มาแบบว่ามาเอาไปหน่อยนึง เพราะว่าจะไปเฮ็ดกินแต่แค่มื้อแลงนะจ้ะเพื่อนๆ เอาจ้า คลิปนี้แม่ทิพย์ก็สิไปก่อนจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าที่เข้ามากำลังใจแม่ทิพย์ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่แวะเวียนเข้ามาหา ขอบคุณเอฟซีทุกๆ ท่านที่แวะเวียนเข้ามาติดตามจ้า คลิปนี้แม่ทิพย์ไปแล้วจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า คลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบาย